ดู โอ้ คึกคักเถอะวะปลาดุกไหม ปลาดุกปลาดุก นี่ นี่ละนี่ละนี่ละมันจังแมนมันนี่ละ บู๊จะมันสวยงามสวยงาม สวยงามไหมคะ โธ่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  เป็นน่าพึ่งพอใจคักแท้ ตัวหน่อยตัวเล็กก็มากินน้ำกัน มีถั่วสุโทรทัศน์ แม่นหมดเลยถั่วอาณาจักรเลย งามบ่อ๋อคืองามแท้ ใหญ่ไว้ด้วยลูกเด้อ นี่ละมันจังแมน เบิ่งสมเอาสมเอาสมเอาค่ะ สมเอา ฉันน่ะปลาบปลื้มซะเหลือเกิน โธ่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 สวยงามจังเลย ตัวก็งามค่ะ โอ้หัวใหญ่ๆก็ใหญ่กว่าหมู่แหละเนาะนั่น กินละกินกินกิน กินเข้าไปกินเข้าไป ให้เติบโตใหญ่ๆไวๆนั่น โอ้หัวอาหารจะเปลืองแล้วตัวนี้ ซื้อเป็นสอบแล้ว โถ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 